สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับสู่ช่องของเราวันนี้เราจะพาทุกท่านมาพบกับ สองพันยี่สิบห้า Honda Goldwing จี ซี ที Trike รถมอเตอร์ไซค์ทัวริงสามล้อที่มาพร้อมกับเทคโนโลยีและความสะดวกสบายระดับสูงสุด Honda Goldwing ได้สร้างชื่อเสียงในฐานะรถทัวริงที่หรูหราตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบห้า และในโอกาสครบรอบ ห้าสิบ ปีนี้รุ่น สองพันยี่สิบห้า ได้รับการปรับปรุงหลายด้านเพื่อเพิ่มประสบการณ์การขับขี่ที่ยอดเยี่ยมยิ่งขึ้น เริ่มจากระบบเชื่อมต่อ Apple CarPlay และ Android Auto ที่สามารถใช้งานแบบไร้สายได้แล้วในปี สองพันยี่สิบห้า ทำให้ผู้ขับขี่สามารถเชื่อมต่อสมาร์ทโฟนเพื่อใช้งานแอปพลิเคชันต่างๆ ได้อย่างสะดวกสบาย นอกจากนี้ยังมีหน้าจอ ที เอฟ ที ขนาด เจ็ด นิ้วที่แสดงข้อมูลการนำทางและความบันเทิงต่างๆ ได้อย่างชัดเจน ในด้านสมรรถนะ สองพันยี่สิบห้า Goldwing มาพร้อมกับเครื่องยนต์ หนึ่งพันแปดร้อยสามสิบสาม ซีซี แบบ หก สูบนอนให้กำลังขับเคลื่อนที่นุ่มนวลและทรงพลัง ระบบเกียร์มีทั้งแบบแมนนวล หก สปีด และระบบเกียร์อัตโนมัติ Dual Clutch Transmission ดี ซี ที เจ็ด สปีดที่ช่วยให้การเปลี่ยนเกียร์เป็นไปอย่างราบรื่นและตอบสนองได้ดี ระบบกันสะเทือนหน้าแบบ Double Wishbone ช่วยเพิ่มความเสถียรและการควบคุมที่ดีขึ้นในขณะที่ระบบเบรก เอ บี เอส ที่ทำงานร่วมกับดิสเบรกขนาดใหญ่ ช่วยให้การหยุดรถเป็นไปอย่างมั่นใจและปลอดภัย สำหรับความสะดวกสบายในการเดินทางไกล สองพันยี่สิบห้า Goldwing มีเบาะนั่งที่ออกแบบมาเพื่อรองรับการนั่งที่ยาวนาน พร้อมระบบทำความร้อนที่เบาะและแฮนด์จับ นอกจากนี้ยังมีระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติ Cruise Control ที่ช่วยลดความเมื่อยล้าในการขับขี่ระยะทางไกล ในด้านการจัดเก็บสัมภาระรุ่นนี้มาพร้อมกับกล่องเก็บของที่มีความจุเพิ่มขึ้น โดยกล่องด้านหลังสามารถใส่หมวกกันน็อกเต็มใบได้สองใบ และยังมีช่องเก็บของด้านข้างที่ออกแบบมาอย่างลงตัวกับตัวรถ สำหรับราคาของ สองพันยี่สิบห้า Honda Goldwing จี ซี ที Trike นั้นเริ่มต้นที่ประมาณ สองหมื่นห้าพันสองร้อย ดอลลาร์สำหรับรุ่นพื้นฐาน และ สองหมื่นหกพันสองร้อย ดอลลาร์สำหรับรุ่นที่มาพร้อมกับระบบเกียร์ ดี ซี ที อย่างไรก็ตามราคาจะแตกต่างกันไปตามรุ่นและอุปกรณ์เสริมที่เลือก หากคุณกำลังมองหารถมอเตอร์ไซค์ทัวริงที่ผสมผสานระหว่างเทคโนโลยีล้ำสมัย ความสะดวกสบายและสมรรถนะที่ยอดเยี่ยม สองพันยี่สิบห้า Honda Goldwing จี ซี ที Trike คือตัวเลือกที่ไม่ควรมองข้ามขอบคุณที่รับชมแล้วพบกันใหม่ในวิดีโอต่อไปสวัสดีครับ